สวัสดีครับ เรากลับมาพบกับ City Boy อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับ สอง คู่นี้เลยครับ ซึ่งเป็นรองเท้า Vans นั่นเอง แต่ว่าบอกเลยครับว่ามันมีความเจ๋งของมันนะครับ ที่วันนี้เราจะมาเล่ากันนะฮะ โดยเจ้าสองคู่นี้ครับ เป็นรองเท้าที่อยู่ในเอ่อเรียกว่าเป็นแพ็คสักกันนะครับ ชื่อว่า DIY Pack นะ คือถ้าเราสังเกตง่ายๆเลยมันจะมีเนี่ยครับ มีแพทตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ทั้งสองคู่เลยนะครับ นี่ ตอนนี้คือว่าในไทยเนี่ยมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ ก็คือเป็นตัวทรง Authentic นะ แล้วก็อันนี้เป็น Skate High ครับ ที่เป็น DIY Collection นะครับ โดยแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม สี แต่ว่าผมก็เลือกสีที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันถูกใจผมมาแล้วแหละ โดยที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ถามว่าเราจะรีวิวยังไง บอกก่อนว่า DIY Pack เนี่ยตามชื่อเลยครับ มันใช้สำหรับในการ DIY นะ นี่ ถ้าสังเกตดีอ่ะ มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราสามารถตัดมันออกได้นะ คือจากรองเท้าอันนี้มันเป็น Vans Authentic ใช่ไหม เราก็ตัดตรงนี้ออกปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นทรงที่เรียกว่ารองเท้า Vans Mo นะครับ คือมันเป็นรองเท้าที่มันเป็นทรง slipper ของ Vans อะที่เพิ่งออกไม่นานเนี้ย มันเรียกว่า Vans Mo ที่มันเป็นรองเท้าที่เหมือนตัดส้นไปนิดนึงครับ แต่เราสามารถตัดเองได้จากตัว Authentic DIY คู่นี้นะครับ ก็คือคอนเซปต์ของมันเนี่ย มันให้เราสามารถตัดได้นะ อันนี้ก็ตัดได้ คือตัดตามเส้นที่มันเป็น เนี่ย ที่มันมีรอยได้ที่มันเดินไว้ครับ ข้อดีคือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราใส่ใส่แล้วแบบ เฮ้ย เบื่อแล้วว่ะ อะไรอย่างนี้ก็ตัดออกเนี่ย มันก็จะเป็นรองเท้าคู่ใหม่ได้นั่นเองครับ นี่คือความเก๋ของคอลเลคชันนี้ ก็เหมือนว่าเราอะซื้อรองเท้าคู่เดียว แต่ว่าสามารถใส่ได้สองทรง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราตัดไปแล้วเรามาต่อกลับได้ อันนี้ก็จะยากไปหน่อยนะ ก็ถ้าตอนที่เราตัดสินใจว่าจะตัดมันออกเนี่ย ก็ไตร่ตรองดีๆนะว่าอยากจะเปลี่ยนทรงจริงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอะตัดได้เลยนะครับ คือนี่แหละคือความเจ๋งของรองเท้า DIY Pack นะครับ โดยจริงๆแล้วอะตอนที่ คอลเลคชันเนี้ยออกอะมันไม่ได้ออกมาแค่เฉพาะตัว DIY นะ มันจะมีอีกตัวนึงนะครับ ผมวางไว้ข้างๆ เดี๋ยวขอหยิบนิดนึงนะ นี่ <laughs> ดันอยู่ในกล่องนะครับ แกะอีกนึง นี่ครับ อันนี้จะเป็นคอลเลคชันนะครับ ที่ชื่อว่า U Color นะครับ อันนี้มันจะเป็นแนว DIY เหมือนกันก็คือเราอ่ะจะระบายสีรองเท้าของเราได้ โดยที่รุ่นนี้มันก็จะมีหลายๆทรงหลายโมเดลนะครับ แล้วก็หลายๆลายด้วย มันจะมีคู่หนึ่งที่เป็นลายตารางก็มีนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นลายเหมือนแบบเป็นลาย tattoo นะ ซึ่งเราสามารถระบายสีเองได้นะครับ ก็เป็นรุ่นที่อยู่ในซีรีส์ใกล้เคียงกันนะ ก็คือ U Color นะครับ โอเค เราเก็บไปนะครับ เราเราจะได้ถึงเวลาของการ DIY แล้วนะ บอกเลยว่าคลิปนี้ถ่ายแค่เทคเดียวเท่านั้นนะครับ มันต้องเทคเดียวแหละ เพราะผมจะตัดให้ทุกคนดูนะครับ คือบอกเลยว่า <laughs> ถ้าเสียก็ไม่มีซ่อมนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะ ก็ ก็อยากจะมาลองให้ทุกคนดูนะว่าถ้ามันตัดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ก็คือ orthotic ตัดส้นออกปุ๊บกลายเป็น Vans Mo เนี่ยมันหน้าตายังไง ส่วนตัวนี้นะครับเป็น Skate High นะครับ ถ้าตัดตามเส้นอ่ะมันจะ คือจริงๆแล้วอ่ะมันตัดได้สาม step นะครับ แต่ผมจะตัดทีเดียวเลยให้มันถึงเส้นตรงกลางนะครับ โดยที่ไซส์ตรงกลางอ่ะมันจะเป็นไซส์ประมาณ Skate Mid นะครับ เป็นทรงที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่ แต่ว่า ทุกๆวันนี้มันมีวางขายในประเทศไทยแล้วนะครับ ตัว Skate Mid โอเค ไม่มี ไม่มีการเตรียมใจอะไรทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่านะ จะได้รู้ว่า จะเจ๊งหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวจะลอง รุ่นละข้างแล้วกันนะ จะได้เปรียบเทียบกันให้ชัดว่าตัดกับไม่ตัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เราเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่า อืม น่าจะตัดง่ายกว่านะครับ โอเค ขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง แล้วก็มาพร้อมกับกรรไกรเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างน่าจะคมนะ น่าจะคมที่สุดในห้องผมแล้ว เพราะว่ามีกรรไกรอันใหญ่แค่อันเดียวนะครับ ไม่มีคมกว่านี้ ถ้าตัดไม่เข้าก็คือปิดคลิปนอนเลยนะครับ <laughs> ลอง ลองดูนะ ว่ามันจะเจ๊งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะ นี่นะครับ มา มาลองดีกว่า อันนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวลองตัดตามเส้นนะครับ เขาบอกว่ามันตัดง่าย ผมก็จะเชื่อว่าตัดง่ายนะ ขอลองเลย เดี๋ยวเขารู้ว่าง่ายแค่ไหนเชียว โอเค ขออย่างเดียวขอให้ตาผมตรงตอนเนี้ย มาลองครับ อ่า <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เป็นไงฮะ โอ้โห กลายเป็น Vans Mo เรียบร้อยนะครับ เป็น slipper เฮ้ย แต่ผมอยากให้มันมีรองเท้า Vans Mo ลายนี้มาตลอดเนี่ย คือมันไม่ มันไม่มีลาย checkerboard สีขาวดำแบบนี้นะ ถ้าผมจำได้มันจะมีแต่เพราะแบบสีสี สีเหลือง สีฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราได้ Vans Mo นะครับ ที่เป็น สีลายตาราง checkerboard ขาวดำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากการตัดเองนะฮะ บอกก่อนว่ามันไม่ยากนะครับ ไม่ยากขนาดนั้น สังเกตจากสีหน้าตอนตัดได้ว่ามันจะมีจังหวะแข็งนิดนึงนะ ตรงช่วงส้นนะครับ ก็ ต้อง ถ้า ถ้าสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าต้องตัดให้มันทีเดียวเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบมีลายหยักๆมากนะครับ ในส่วนของรองเท้า แล้วผมมาตัดเผื่อไปนิดหน่อย เพราะผมรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้ามันลุยๆนิดนึง เวลาเราใส่ไปนานๆ มันน่าจะเท่ดีนะ ก็เลยแบบตัดเผื่อไว้นิดนึงนะฮะ จริงๆก็เผื่อเล็มนะครับ <laughs> นี่ เราตัดออกมาแล้วนะครับ นี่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  ค่อนข้าง สนุกเอาเรื่องเลยนะครับ ใช้นี่หัวแม่โป้งได้ดีในทีเดียว <laughs> อ่า นี่ครับ ลองเปรียบเทียบดูนะฮะ ตัดกับไม่ตัดครับ เห็นความต่างไหมฮะ นี่ อันนี้คือ ยังไม่ตัด อันนี้คือตัดแล้วนะครับ อ่า ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ย มันจะตัดบนโดนป้ายหน่อยหนึ่งด้วย อันนี้ก็เป็นกิมมิคนะครับ ก็คือเขาอยากให้เราแบบตัดผ่านไปเลยนะ มันจะมีความลุยๆนิดนึงนะ ก็จะเหลือป้ายไว้นะครับ แต่ถ้าใคร รำคาญใจก็ตัดออกก็ได้นะครับ แต่เป็นผมผมจะติดไว้นะ จะได้รู้ว่า DIY ด้วยตัวเองนะฮะ โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกับ Skate High กันดีกว่านะว่า จะรอดไหม แต่ผมว่ามันมันไม่ได้ตัดยากขนาดนั้นนะ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องใช้ดวงนะฮะ <laughs> ผมคิดว่านะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากซ้อมอ่ะ คู่ Skate High อ่ะค่อนข้างได้ซ้อมนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดีอ่ะมันจะมีข้อทั้งหมดสามเส้นนะครับ คือเราสามารถตัดได้เลยว่าเราอยากได้เลเวลไหนนะ แต่ถ้าใครอยากเล่นเลเวลสุดอ่ะก็ตัดข้างล่างทีเดียว แต่ถ้ามุดใครอยากเอ้ยเอาข้อออกนิดนึงมันสูงไปอะไรเงี้ยไม่อยากมันหุ้มข้อมากก็ตัดเส้นบนได้หรือว่าเส้นกลางนะ ก็คือมีทั้งหมดสามเลเวลนะครับที่ สามารถให้เราเผื่อใจได้นะ เผื่อใครอยากจะไม่อยากสั้นมากนะครับ แต่ว่าผมจะตัดเป็น skate mid เลยนะครับ อ่ะอาจจะต้องแกะเชือกออกก่อนนิดนึง นี่ ขอเป็นข้างซ้ายเหมือนกันนะ จะได้เปรียบเทียบได้ชัดๆนะครับ นี่เดี๋ยวขอแกะเชือกออกนะ ตอนนี้นี่เราถ้าเราตัดถึงข้อที่สามครับมันมีการตัดรองเท้าทั้งหมด สามรูเลยนะครับ สามรูของตัว Skate High อ่ะก็คือตัดตรงนี้มันจะกลายเป็น Skate Mid เลยนะครับ มา พร้อมแล้วครับ มาลองกันดีกว่านะ มันไม่เจ๊งหรอกนะครับ <laughs> แต่ว่า จากประสบการณ์จากคู่ที่แล้วนะครับ บอกผมว่าตรงส่วนของ ส้นเนี่ยต้องออกแรงนิดนึงนะ มาครับ เรียบร้อยครับ เราได้ skate mid มาแล้วนะครับ แต่ว่าลิ้นค่อนข้างยาวนะ ก็อาจจะเป็น character อย่างหนึ่งนะครับ ที่ถ้าสมมติว่าเราเอาตัว Skate High มาตัด ให้มันสั้นลงเนี่ย ก็คือเราจะได้ลิ้นยาวเหมือนเดิมแต่รองเท้าสั้นลงนะครับ ก็มีความแปลกตานะ แปลกตานี่ไม่ไม่ได้หมายถึงไม่ดีนะ แต่ว่ามันไม่เคยมีรองเท้า skate mid ที่ลิ้นยาวกว่าตัวรองเท้าขนาดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเก๋ดีเลยนะ แล้วผมรู้สึกว่าไออันเนี้ยที่ตัดออกมา มันแบบเอ้ยเอาไป custom ต่อได้ไหมอะไรเงี้ย เราแบบเอ้ยร้อยรูเพิ่มอะไรเงี้ย มันก็น่าจะสนุกดีนะครับ เผื่อหรือว่าเอาไปใส่กับรองเท้าคู่อื่นก็ได้ ผมว่าอันเนี้ยไม่แนะนำให้ทิ้งนะ ว่าเก็บไว้ผมว่าได้ใช้อย่างอื่นแน่นอนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบดู อันนี้คือเห็นได้ชัดมากครับว่ามันมีความต่างนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่เราตัดเรียบร้อยแล้วเหลือแค่นี้เองนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูนะ แต่ว่านั่นแหละครับ เราขอข้างเดียวก็พอนะ จะได้เปรียบเทียบเห็นว่าเวลาใส่เนี่ย เอ่อ ตัดกับไม่ตัดเนี่ยมันมีความต่างยังไงนะครับ ก็สำหรับใครนะที่อยากจะลองตัดเองนะครับ หรือว่าซื้อใส่เผื่อ วันนี้ชอบ skate high วันหลังอยากจะ low เนี่ย ก็สามารถไปจัดกันได้นะที่ร้าน Vans Shop นะครับ ตอนนี้ก็มีวางขายน่าจะ ส่วนใหญ่ในสาขาใหญ่ๆก็น่าจะมีแล้วนะครับ โดยที่เท่าที่ผมจำได้ตอนนี้ไปช็อปนะมันมีอย่างละสามสีนะครับ ก็คือมี Skate High DIY เนี่ยสามสีนะครับ ส่วน ตัว Authentic นะครับ ก็จะมีอีกสามสี แต่ผมก็เนี่ยครับชอบแบบมีความคลาสสิกนิดนึงนะ ก็เลยเลือกสีที่มันแบบเป็น checkerboard อันนี้ หรือว่าอันนี้เป็นสีฟ้า แต่สีฟ้าผมเลือกจากเพราะว่า รองเท้า Skate High สีฟ้าเลยอ่ะ ที่ไม่ใช่สี navy เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ หมายถึงว่าไม่ <laughs> ผมยังไม่เคยมีแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยว่ามันมีรุ่นสีแบบนี้เอาวางขายแล้วมันค่อนข้างสวยเลยนะฮะ นี่ตอนนี้กลายเป็น skate mid ไปแล้วนะครับ ที่ลิ้นยาวก็ได้อีกสไตล์หนึ่งนะ โอเคนะฮะ สำหรับใครที่อยากลองก็อย่าลืมครับ ไปลองกันได้นะครับ เจ๊งไม่เจ๊งก็ แล้วแต่ skill ของท่านนะ ผมบอกเลยว่า สิ่งที่สำคัญคือกรรไกรนะครับ ใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็มีที่จับที่ค่อนข้างใหญ่ มันจะได้ออกแรงได้เยอะๆนะครับ อีกอย่างนึงคือตัดไปอ่ะ ผมว่าให้มันตัดทีเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ตัดแบบ เอ้ย เมื่อยพักอะไรเงี้ย ผมว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเปล่าๆนะครับ ก็ตัดไปเลยให้มันจบๆนะ ถ้าจะสมมุติว่าจะตัดนะครับ แต่จริงนะ คำแนะนำสุดท้ายนะอยากจะบอกคือ ใส่ไปสักพักแล้วค่อยตัดครับ จะได้แบบคุ้มค่ากับรองเท้าหนึ่งคู่ที่สามารถเอามา reuse ได้ เอามา DIY ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เราก็มาลองให้ดูว่าตัดแล้วเป็นยังไงนะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับ ไปหาลองดูได้นะที่ Vans Shop นะครับ แต่ไม่ใช่ไปลองตัดใน Vans Shop นะครับ ซื้อมาตัดที่บ้านนะฮะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้านะครับ City Boy จะมากับรองเท้าคู่ไหนหรือว่าอะไรเนี่ย ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปเก็บของก่อน <laughs> โอ้ลบไปหมดเลยนะฮะ ขอบคุณครับ